ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Autobacs ครับ เราพาเพื่อนๆมาเที่ยว เกี่ยวกับห้างที่ขายเกี่ยวกับ เขาเรียกนะประดับยนต์ นะฮะที่ใหญ่ที่หนึ่งของ ชิบะครับ ก็มีของเล่นเยอะแยะมากอย่างเมื่อกี้ผมเดินผ่านตรงอันหนึ่งผมสะดุดมาก รวมของแต่งสำหรับนิกสา นิวจิมนี่นะฮะทั้งหมดเลยอะเยอะมากเลยอะผมชอบมากเลยอะ หลายๆคนดูแล้วคงแบบไม่อินนะ แต่ถ้าผมอะมีจิมมี่อยู่อะโคตรอินเลย ซื้อหมดครับ แล้วก็เป็นพวกของน้ำหอม accessory ต่างๆครับ เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบรถแต่งรถครับ อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้บ้างจัง แต่ก็น่าจะคนเข้าใจรถอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะ ของเนี่ย ก็มีให้เลือกน้ำหอม เซ็ตล้างรถ accessory ประดับยนต์ต่างๆครับ ปัดน้ำฝน มีครบทุกไซส์ทุกรุ่นของแท้นะฮะ ที่เช็ดกระจกนี่ผมก็ซื้อ เมืองไทยก็มีนะ แต่แอบรู้สึกว่าเราชนะก็เลยซื้อกลับไป แต่ถ้าโซนที่เจ๋งๆก็จะอยู่ด้านหลังไปนะครับไปดู นี่ผมชอบสายซิ่งอ่ะเราก็ชอบดูพวกนี้แหละเบาะ line up Recaro ครับ นะฮะ line up Recaro ต่างๆครับ เบาะบาย พวงมาลัยโมโม่หัวเกียร์ลาโซ่สปาโก้ น็อตล้อเวิร์กเวล นะฮะเวิร์กเวล ตัวคอพวงมาลัยถุงมือรองเท้าพูม่าที่เป็นตัว collab กับสปาโก้พรมสปาโก้ โช้คเทอิน มันสวรรค์ของคนรักรถอ่ะ นะฮะ เบาะ Recaro ครับลด 20% ด้วยนะ นี่ในส่วนของโช้คเทอิน ไฟ ท่อ ค้ำต่างๆครับ อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ในนี้เลย ว้าว จะแต่งอะไรอ่ะ ครบหมดนะฮะ อันนี้ผ้าคลุมจิมมี่ ที่ญี่ปุ่นคนเขาแต่งจิมมี่เยอะมากเลยนะ มีท่อไอเสีย ท่อไอเสีย GR86 นี่มีท่อมีโช้คของเอาผาดตัวใหม่ด้วยนะ เอามาดูส่วนล้อแม็กกันดีกว่า ล้อแม็กก็ จะเป็นล้อแม็กที่ ในประเทศญี่ปุ่นผลิตเลยนะ สำหรับใส่รถแรงที่ใส่โนอาใส่วอกซี่วอกซี่โนอา ใส่สวิฟนะฮะ ใส่ BRZ NX5 นะครับ นี่ใส่รถตู้ นี่ใส่เคคา ล้อสำหรับเคคา นะฮะ ล้อ 4K car ซึ่งในเมืองไทยหายากมากนะ ชุดเท่าไหร่อ่ะ ชุดหนึ่ง20,000 กว่าบาท เนี่ยสวยนะ ล้อสำหรับเคคาญี่ปุ่นแท้นะครับ Line up พอเอาผาด นะฮะสำหรับเอาผาด 2024เฟี้ยวไป กลับบ้านได้ของละแล้ว ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะจ๊ะ เราจะพาไปที่ไหนอีกติดตามกันนะไป